สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมตื่นกันหรือยังคะ วันนี้นะคะกับช่วงขยับรับวันใหม่เล็กมีท่าโยคะใบหน้ามาฝาก และรับรองว่าเด็ดจริงๆค่ะวันนี้ นั่นคือท่าลิ้นจี่ค่ะ ค่ะเวลาเราจะพูดคำว่าลิ้นจี่นะคะ เราจะพูดเป็น3 step ค่ะ step แรกนะคะ เราจะพูดเบาๆค่ะ นั่นคือให้คุณจินตนาการถึงลิ้นจี่ลูกเล็กๆก่อนนะคะ อย่างเช่น ลิ้นจี่ แล้วยิ้มค้างไว้แค่นี้ค่ะ step ที่2นะคะ ลิ้นจี่จะใหญ่ขึ้นค่ะ ลิ้นจี่ รอยยิ้มของคุณจะกว้างขึ้น ตาจะโตขึ้นค่ะ แล้วค้างท่าไว้ 3-5 วินาทีค่ะ step ที่3 ลูกมันจะใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะคะ ให้คุณยิ้มกว้างๆ และทำตาโตๆค่ะ อย่างนี้ค่ะ ลิ้นจี่ อาจจะดูน่ากลัวสักนิดนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะประโยชน์ของการทำท่าลิ้นจี่นะคะ ก็คือการยกกระชับกล้ามเนื้อบนใบหน้าอย่างชัดเจนที่สุดค่ะ เพราะเมื่อคุณพูดคำว่าลิ้นจี่นะคะ กล้ามเนื้อของคุณจะถูกยกกระชับขึ้นไป แล้วเราจะค้างท่าไว้อย่างนั้นค่ะ เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆนะคะ จะสามารถยกกระชับกล้ามเนื้อบนใบหน้าของคุณได้ดีทีเดียวเลยละค่ะ คราวหน้าจะมีท่าเด็ดๆอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ